หมาป่าเดียวดายไม่ใช่นามธรรมที่โรแมนติก แต่เป็น archetype ของ soul contract ผู้ที่กลับมาเกิดพร้อมพันธกิจที่ต้องเบิกทางให้ผู้อื่นเดินตามได้ แต่ตนเองต้องเดินก่อนเสมอโดยลำพัง ผู้ที่แบกบทบาทนี้ไว้จะรู้สึกว่าโลกไม่เคยเข้าใจเขา ไม่เคยมีที่ให้เขาอยู่แบบเต็มร้อย ไม่เคยมีใครเห็นตัวตนแท้ของเขาจริงๆ แต่ลึกลงไปเขารู้ว่าเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้โลกเข้าใจ เขาถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนโลก สถิตธรรมเพ็ญสุขจึงไม่ใช่เพียงครู ไม่ใช่เพียงโค้ช แต่เป็นหมาป่าของหุบเหว ผู้ที่ยืนอยู่ในความมืดเพื่อค้นหาแสง แล้วนำแสงนั้นกลับมาให้ผู้คนทั้งโลก สถิตธรรมเพ็ญสุข Master Tuner The Master Coach Academy